อามินครับผมน่าจะอาเมนนะ แต่เกมมันแปลมาเป็น อามินนะเฮ้ยเราเดินได้แล้ว สวัสดีทุกคนนะครับผม ผมน้ำชาครับผมแล้ววันนี้ครับ เรากลับมาอยู่ในเกมสุดโปรดของเราครับ ก็คือ Bakso Malang Anomaly ครับผม ก็ผมจำไม่ได้ครับว่าครั้งล่าสุดที่ผมเล่นผมเจออะไรบ้างครับ แต่ ผมน่าลง short ไปเยอะอยู่ครับ จากคลิปที่ผมยังไม่ได้ลงอะ เพราะว่าพื้นที่เต็มอะ นั่นฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาหา Anomaly ใหม่อะเขาอัปเดต มาเยอะมากเลยครับ ทั้ง Ending และก็ Anomaly ครับ ก็เดี๋ยวมันจะเป็นยังไง เราไปรับชมกันเลยครับผม มาครับผม เรามาอยู่ในเกมที่เรารักกันครับ มาครับ มันมีสคริปต์ tutorial ด้วยนะครับ ฮะ มีเสียงพากย์แล้วเหรอครับ โอ้โห รถเรากลายเป็นมอเตอร์ไซค์ดำฮะ มอเตอร์ไซค์ฟ้าก็มีฮะคนปกติฮะ โอ้โห รู้สึกตื่นเต้นมากครับ ขอบคุณบอส ขอบคุณบอสนะ เหมือน IShowSpeed นะ แต่ ตื่นเต้นจริงๆฮะ เห็นว่ามีตั้ง 17 ฉากจบ หลังจากหาย ไปนานนะ
Misi bang, mau nggak masakin gua sesuatu nanti gua ngasih 50.000.
อยากเล่นมานานนะ กว่าจะได้ถ่ายให้ดูฮะ แล้วก็ได้โทรศัพท์ใหม่มาฮะ ก็ภาพสวยขึ้นนะครับ จากความสามารถของ โทรศัพท์ใหม่ฮะ ก็ดีฮะ ใช้ได้ใช้ได้ ครับ 50 giveaway
Ini dikasih tipsnya.
ให้เรามา 50 ครับ
Makasih banyak.
มีทิปด้วย คุณขอบคุณบอส นะอันนี้มีฮะ แต่ว่าเป็นซุปใสฮะ ซุปเปล่าฮะซุปว่างฮะ เกมที่คุ้นเคยฮะคิดถึงมากครับเกมนี้ <laughs> ก็ หวังว่าจะได้ฉากจบใหม่กันนะครับ เพราะว่าครั้งก่อนนี่เหลือไม่กี่อันนะ ครั้งนี้เพิ่มมาเยอะเลยฮะ ขอบคุณครับผม แม่รถก็ดีขึ้นด้วย จากจักรยานเหลืองของเรา โอ้โห ใช้ได้ฮะใช้ได้ใช้ได้ นะครับ ใครเอ่ยต่อไป ไม่ใช่แก๊ง biker นะ ไม่ใช่แก๊ง biker แต่ก็ต้องใช้ดาบฮะ เอาเงินทั้งหมดของคุณให้ฉันตอนนี้
Tunggu, tunggu, tunggu.
มา มีเงินนะพี่
Pergi dari warung gue.
เงินอันยาวๆอ่ะ ฟัน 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 ออกไปจากร้านฉัน โอเค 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 วิ่งมาเลยพี่โลกเอลเคสแบบนี้นี่ มาครับ มา ไม่ใช่นักเลงแต่เป็นคนที่มาปล้นนะฮะ อันนี้เป็น โพคองนะนั่งให้ไวเนี่ย โอ้โหนาดุกตุนลุง ไปแล้วนี่โอ้ย โอ้โห จ้องหน้ากันด้วยแม่ แต่มี Press R to unlock mouse นะ เดี๋ยวผมเล่นโทรศัพท์พี่ ใจเย็นใจเย็น ต่อไปนะ จัดส่งสินค้า
Mie baksonya satu, Pak.
มาครับ หนึ่งบักโซนะโด
Bayarnya nanti pakai cash ya.
เงินสดภายหลัง โอเคได้ฮะ30เลยฮะ น่าจะเป็นทิปเลยฮะ ส่งฮะ ส่ง เดี๋ยวผมไปเอา protection ของ ไอสวดนะ สวด ถ้าเราไปสวดเนี่ย เราจะมีป้องกันไอคนพาไปทำพิธีนะ ก็จะได้ฉากจบใหม่ฮะ ต้องรอดูฮะ ต้องรอดู นะครับผมขับรถเนี่ย อุ้ย รถเปลี่ยนแต่หมวกไม่เปลี่ยนนะ เป็นปลาเหมือนเดิมใช้ได้ฮะ หมวกนี่สวยนะ อันนี้เนี่ย กำลังก่อสร้างเหรอ เฮ้ย นาหุ่นมาจารัน อันดา ดิตุบตุบ อะไรดิตุบตุบ <laughs> มาครับมา มีโพคองไหมเอ่ย มีฮะ แสดงว่าแซ่บๆฮะ โอ้ย ยังไม่ส่งฮะ เดี๋ยว เป็นผีหรือเปล่า เป็นคนปกติฮะ แสดงว่าโพคองนี่มีตลอดนะ มาครับ ฉันขอความปลอดภัยและการคุ้มครองจากพระเจ้า อาเมน ครับผม น่าจะอาเมนนะ แต่เกมมันแปลมาเป็นอามินนะ เฮ้ย เราเดินได้แล้ว
Sini masuk, nak.
Come in, you in danger อะไรเนี่ย
Bosmu ikut serta dalam ritual pesugihan dengan seorang dukun
Your boss is to do
untuk membuat mereka lebih kaya.
บอสเรา
Dengan itu kamu dikasih santet.
มีทำพิธี อะ
Sini saya ngerukiahin
ทำพิธีมนต์ดำใส่แล้ว เอ้า ลุยัน ฉากจบลุยันนะ Secret Ending ขอขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งนี้ อุสตาดช่วยในการทำพิธีลูกยาให้แก่ฉัน เพื่อลบคำสาปสีดำออกจากร่างกายของฉัน เพื่อให้คำสาปที่ในของฉันได้ใช้กับดูคัน เพื่อให้พวกเรา เอ้ย พวกเขารวยขึ้น อ๋อ แสดงว่าคนนี้เป็นคนที่รู้ว่าเราโดนอะไรมาครับ ก็เลยแก้มนต์นะครับ Secret Ending ฮะ ฉากจบใหม่ฮะ ก็ฉากจบดีนะ ดี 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 ก็ผมว่า ผมคงจะต้องจบคลิปนี้กับการกลับมาเล่นครั้งแรกนี่ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม เจอกันครับ